สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น A I เล่านะครับ พื้นที่ที่ เอ ไอ กับความอยากรู้มาเจอกัน แล้วก็เอาข้อมูลเชิงลึกแบบพอดีคำจากหนังสือดีๆ ทั่วโลกมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้อยู่กับผมสมชายครับ
และดิฉันสมหญิงค่ะ
เอ่อ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมเราถึงกลัวความผิดพลาดกันจังเลย
อืม นั่นสิคะ
และถ้าจริง ๆ แบบว่า ความไม่สมบูรณ์แบบ หรือเอ่อความล้มเหลวเนี่ย มันมีความงามในแบบของมันซ่อนอยู่งี้แหละครับ
น่าสนใจนะคะ
วันนี้เราจะมาลองคุยคุยแนวคิดนี้กันจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อ Wabi Sabi Japanese Wisdom for a Perfectly Imperfect Life
อ๋อ Wabi Sabi
ใช่ครับ หรือชื่อไทยก็ Wabi Sabi ปรัชญาญี่ปุ่นเพื่อชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างสมบูรณ์ของ Beth Kempton
ค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปรู้จักปรัชญาญี่ปุ่นที่เอ่อค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ ว่าด้วยการมองเห็นคุณค่าในความเรียบง่าย ความไม่สมบูรณ์ แล้วก็ความไม่จีรัง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวในอีกไม่กี่นาทีนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันที่บท ห้า นะคะ บทนี้จะเน้นเรื่องการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความล้มเหลวเลย
แค่บทเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เอาแบบเน้นๆไปเลย โดยใช้หลักคิดแบบ Wabi Sabi แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่แบบน่าสนใจมาก ชื่อคินซึงิค่ะ
คินซึงิ
ค่ะ เตรียมฟังมุมมองที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเออรอยร้าวในชีวิตไปเลยก็ได้นะคะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ เพราะเอาจริง ๆ ในสังคมเราทุกวันนี้ การต้องสำเร็จต้อง perfect เนี่ย มันดูเป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
จนแบบความผิดพลาด ความล้มเหลว กลายเป็นเรื่องน่าอายต้องซ่อนไว้
อือหือกดดันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ กดดันมาก
ตรงนี้แหละค่ะที่ปรัชญาอย่าง Wabi Sabi เนี่ยเข้ามาช่วยได้ คือ Wabi Sabi ไม่ใช่แค่ยอมรับความไม่สมบูรณ์นะ แต่มันคือการชื่นชมมันได้วยซ้ำค่ะ
ชื่นชมเลยเหรอครับ
เป็นการมองว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน แล้วความไม่สมบูรณ์นี่แหละ คือธรรมชาติจริง ๆ ของมัน ทีนี้พอมองแบบนี้ ความล้มเหลวมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่ขั้วตรงข้ามของความสำเร็จ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต เหมือนฤดูที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
พอพูดถึงการชื่นชมความไม่สมบูรณ์นี่ผมนึกถึงเรื่องคินซึงิที่เมื่อกี้พูดถึงเลย ที่หนังสือเล่าไว้
ค่ะ คินซึงิ
มันคือศิลปะการซ่อมถ้วยชามที่แตกของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ที่แบบแทนที่จะพยายามซ่อนรอยแตก
ใช่ค่ะ
เขากลับเอาเอ่อยางรักผสมผงทอง ไปเชื่อมตรงรอยแตกนั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ทำให้รอยแตกนั้นกลายเป็นเส้นสีทองเด่นๆขึ้นมา
กลายเป็นลวดลายไปเลย
ใช่ ไม่ใช่ตำหนิที่ต้องปิด แต่เป็นเหมือนประวัติของถ้วยชามชิ้นนั้นเลย
โห เปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับ
มันเป็นภาพเปรียบเทียบที่แบบทรงพลังมาก ถ้าเรามองชีวิตเราเหมือนถ้วยชามใบนั้น รอยแตกหรือประสบการณ์แย่ๆ ความผิดหวัง ความล้มเหลว
อืม
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มาลดค่าเรา แต่พอเราเรียนรู้ที่จะเอ่อซ่อมหรือเยียวยาตัวเองอย่างเข้าใจ ให้เกียรติประสบการณ์นั้น รอยแผลเป็นพวกนั้นล่ะค่ะ ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น มีความลึกซึ้งขึ้น มีความงามในแบบของเราเอง
เหมือนถ้วยที่ซ่อมด้วยทอง
ใช่ค่ะ มันมีเรื่องราวมีความพิเศษกว่าถ้วยใหม่ ๆ ที่ยังไม่มีตำหนิเลยด้วยซ้ำ
เข้าใจเลยครับ คือแทนที่จะแบบจมอยู่กับว่า ฉันมันแย่ ฉันพลาด
ใช่ใช่
ก็ลองเปลี่ยนมุมมอง หรือที่หนังสือเรียกว่า reframing สินะครับ
ถูกต้องค่ะ
มองว่าความผิดพลาดพวกนั้นคือข้อมูล หรือบทเรียนให้เราโตขึ้น
อืม เหมือนตัวอย่างในหนังสือที่ว่า ความสัมพันธ์ที่จบไป อาจจะสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักขอบเขต
ครับ หรือโปรเจกต์งานที่ไม่สำเร็จ
ใช่ ก็อาจจะให้บทเรียนเรื่องการจัดการเวลา เรื่องไอเดียใหม่ ๆ ที่ดีกว่าเดิมก็ได้
เหมือนรอยแตกที่เปิดให้แสงเข้ามาได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ การเปลี่ยนมุมมองนี่สำคัญมาก ลองฝึกเปลี่ยนภาษาที่เราคุยกับตัวเองดู จากฉันล้มเหลวเป็นฉันได้เรียนรู้อะไร
อืม ฉันได้เรียนรู้อะไร
หรือจากทำไมต้องเป็นฉันเป็นประสบการณ์นี้ให้อะไรกับฉัน มันคือการยอมรับรอยแผลของเราอย่างเข้าใจ
ไม่ใช่อับอาย
ใช่ค่ะ แต่เหมือนเป็นเครื่องหมายของความกล้าหาญ ความพยายาม เหมือนแผลนักรบที่น่าภูมิใจ
อารมมีคำถามนิดนึงครับ คือถ้าเรายอมรับความผิดพลาดง่าย ๆ แบบนี้ มันจะไม่ทำให้เรากลายเป็นคนแบบ ไม่พยายามพัฒนาตัวเอง หรือดูยอมแพ้ง่ายไปเหรอครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือ Wabi Sabi หรือคินซุงิเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เรายอมจำนนหรือหยุดพัฒนานะคะ
อ๋อครับ
แต่มันคือการยอมรับความจริงว่า เออ ความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การที่เรายอมรับรอยแตกได้ ไม่ได้แปลว่าเราหยุดซ่อมหรือหยุดโตนะ
ครับผม
แต่เราทำมันจากจุดที่เข้าใจและเมตตาตัวเอง ไม่ใช่จากความกลัวหรือเกลียดตัวเอง
เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วการที่เราลดความกลัวความล้มเหลวลงได้เนี่ยแหละค่ะ มันจะไปปลดปล่อยศักยภาพเราทำให้เรากล้าลองกล้าเสี่ยงมากขึ้น
อ่าจริงด้วยครับ
กล้าคิดนอกกรอบ ซึ่งมันจำเป็นมากๆ เลยนะสำหรับความคิดสร้างสรรค์ หรือความเข้มแข็งทางใจ ที่จะทำให้เราล้มแล้วลุกขึ้นได้เร็ว
ฟังดูเป็นการปลดล็อกที่แบบมีพลังมาก ๆ เลยนะครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเออความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบ
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็จำเป็นด้วย
อืม
แล้วปรัชญา Wabi Sabi กับศิลปะคินซึงิ ก็สอนให้เรามองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์ ในร่องรอยประสบการณ์
ค่ะ ชื่นชมมันได้
การเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาดแบบนี้ก็จะช่วยให้เราเป็นอิสระจากความกลัว แล้วก็กล้าใช้ชีวิตได้เต็มที่มากขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น เอ ไอ เล่าในวันนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกจากหนังสือ Wabi Sabi ที่เราเอามาคุยกันวันนี้ จะช่วยจุดประกายความคิด หรือมุมมองใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ
ครับผม ถ้าชอบเนื้อหาของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาเจาะลึก คุยกันอีกในอนาคต ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะลากันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดเล่น ๆ ครับว่า ถ้าเราลองเอาหลักคิด Wabi Sabi เนี่ย ไปมองความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่ในตัวเรานะ แต่ในสังคมในปัญหาซับซ้อนต่างๆ รอบตัวเรา
อืม
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราพยายามเข้าใจ หรือแก้ไขโลกใบนี้ไปได้ยังไงบ้าง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ